จุงกะจ้ะพี่น้องจ้ายายบัวลายายบัวลาจุงกะพี่จุงกะน้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ในวันที่ยี่สิบสามกันยาจ้ะพี่น้องจ้าซึ่งตรงกับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะค่ำมาแลงมาฝนก็ตกอีกแล้วจ้ะพี่น้องฝนหย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กยายบัวลาก็สิออกไปหากินหาอย่างอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสิไปไต่กบสิไปจับกบจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่ก็ไปแล้วมือซ้ายก็ไปแล้วยังแต่ยายบัวลากับมือขวาจ้ะพี่น้องไปจ้ะพี่น้องรอลุ้นรอส้มนำกันกับยายบัวลาเด้อพี่น้องเด้อสิได้สิมานหรือบ่จ้ะพี่น้องจ้าไปเบิ่งไปส้มนำกันจ้ะพี่น้องแต่ว่ายายบัวลาก็สิบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเนาะพี่น้องเนาะก็เนื่องด้วยว่าฝนตกลิ้นจ้ะพี่น้องก็อาจแต่สิบ่ได้ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่ายายบัวลาเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะไปใส่ด่างตบไปใส่ไม้มือยาวอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องว่าแล้วก็ไปเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่ไปแล้วจ้ะย่างจ้า มานอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าผลงานของมือซ้ายจ้ะพี่น้องในค่ำคืนวันที่ยี่สิบสามกันยายนซึ่งตรงกับวันจันทร์จ้ะพี่น้องขณะนี้ก็เวลาสี่ทุ่มจ้ะพี่น้องยายบัวลาก็ไปหามาแล้วล่ะพี่น้องได้กบมาโลครึ่งจ้ะพี่น้องจ้าใส่ละกบเจ้ามือซ้ายใส่ยกมาเบิ่งลูกหล่ะใส่ได้พ่อได้ประมาณสองโลอยู่จ้ะพี่น้องอันนี้กบมือซ้ายเอาเอาปลาออกลูกละนี่ละได้ทั้งกบได้ทั้งปลาจ้ะพี่น้องพ่อได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้ะเด้ออันนี้ปลาดุกอืมอู้ได้มาบักหลายจ้ะพี่น้องมันๆจะหาอยู่หากินอีกคือเก่าสวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากะซึ่งเป็นเสาร์วันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งตรงกับวันอังคารจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกบพาพี่พาน้องมาเบิ่งกบจ้ะพี่น้องจ้ามีของพ่อใหญ่แล้วก็ของมือซ้ายของมือขวาจ้ะพี่น้องเมื่อคืนยายบัวลาก็ไปกับมือขวาไปกับลูกชายหลายจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าก็บ่ได้บ่หมานซ้ำคืนวันที่ยี่สิบสองดอกจ้ะพี่น้องก็เนื่องด้วยว่าฝนตกบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตกคราวเดียวตกพอโปรยๆนี่จ้ะพี่น้องคันแม่นฝนตกแห้งกะสิได้สิหมานกว่านี้อยู่จ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งไปนำกันจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้ของมือซ้ายของลูกชายใหญ่จ้ะอันนี้ของลูกชายหลาของมือขวาอยู่โบราณอันนี้ของพ่อใหญ่จ้ะพี่น้องยายบัวลาก็สิใส่ถุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่ถุงก่อนแต่จังมาเบิ่งมาโชว์กันว่าได้จักกิโลจ้ะพี่น้องแต่ว่าของพ่อใหญ่นี่ส่งหนักอยู่จ้ะเครื่องของของพ่อใหญ่ได้สี่โลจ้ะพี่น้องแต่ว่าหักของออกแล้วกับบ่ฮอดดอกเนาะจ้ะเนาะสองโลครึ่งของมือซ้ายของตาทั่วเพราะท่านได้หักของสองโลแปดของตาเยียวของลูกชายหลายยายบัวลายายบัวลาใส่ถุงจากข้าวจ้ะพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะว่าได้ลอยได้หลายปานใดแล้วก็ได้ปลามานำจ้ะเมื่อคืนฟังปอนผู้ว่าฟังปอนได้ปลามานำของมือซ้ายจ้ะ มันขึ้นบนป่าหมองป่าบอกที่ปวนหลายหลายอ่ะฝนมันตก อืม ป่าบอกที่ปวนเด้ มันเอาไปเก็บบอกที่ปวนโอ้โหคุบ คุบคุบคุบ โอ้โอ้โอ้ ใหญ่ โอ้กบเก่าตัวนี้กบถึก เอาไว้ขยับอ้วนแหน่จักหน่อย เอาไว้ขยับอ้วนจัก เต็มโลให้บ่ล่ะ ไปหาโลแล้ว เอ้าแม่ว่าเป็นตะเกินแล้วได ทำแน่นๆสิ ปล่อยปล่อย โลกขี่เดี๋ยวนะ จับจับไปลูก เอาออกให้กับตัวนึงมันขี่อันนี้มู เอ้า สรุปผลงานค่ำคืนวันที่ยี่สิบสามจ้ะพี่น้อง ได้มาหกกิโลจ้ะพี่น้องสามคน บ่หมานทอหมู่บ้านบ่หมานทอคืนวันที่ยี่สิบสองแต่ว่ายายบัวลาบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคืนวันที่ คืนวันที่โอ้คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคืนวันที่ยี่สิบสองจ้ะได้เก้ากิโล สามคนจ้ะหมานกลัวแล้วก็ได้ปลามาสามโลจากคืนนั้นแต่ว่ามื้อนี้ ผลงานคืนวันที่ยี่สิบสามจ้ะพี่น้องบ่หมานจ้ะพี่น้องจ้าได้หกกิโลพี่น้องเอ้ยไปหาแบบใดไปใส่แบบใดยายบัวลาบางคนบางท่านเขามาเบิ่งเขามาชมใหม่ก็อาจแต่สิบ่ฮู้จักอาจแต่สิบ่เคยเห็น ไปใส่ไม้มือยาวไปใส่ไม้ดังตกจับเด้อพี่น้องเด้อคันแม่นฝนตกลิ้นตกแห้งๆนี่แห้งตาดีจ้ะพี่น้องแห้งตาหาได้ดีเอาได้ง่ายเพราะว่ากบบ่แคะเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ยายบัวลากะสิขอตัวจากพี่ลาน้องเอากบไปขายก่อนจ้ะพี่น้องจ้าพอได้กินได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะหาได้หน่อยก็กินหาได้หลายก็นำไปขาย นำไปต่อยอดจ้ะพี่น้องพอได้กินได้ใส่ในครัวเฮือนสันดอกวิธีอีสานวิธีบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะหาได้หน่อยก็กินหาได้หลายก็นำไปขายนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าวิธีและแนวทางหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาเลยจ้ะพี่น้องก็สวยพอสมควรแล้วเพราะว่าหลายใจห้างยายบัวลาก็สิขอตัวจากพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณทุกการรับชมบ่ว่าสิรับชมผ่านทาง ช่องทางใดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิรับชมทางอันเพจ Facebook อันผู้หญิงหากินหรือว่ารับชมผ่านช่องอัน YouTube เนาะพี่น้องเนาะยายบัวลาก็ขอบบุญขอบคุณจ้ะพี่น้องจ้าจากพี่ลาน้องจุงกะสวัสดีจ้า